สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาเอาผึ้งค่ะพี่น้อง มาเอาผึ้งหั่งที่เพิ่นอยู่ใต้ฐานพญานาคนี่เนาะค่ะผึ้งหั่งนี่ค่ะพี่น้อง
มามาพี่
ปื๊ดเจ้าเจ้าเจ้า ปื๊ดแต่สะอ่อนครับ
เอาอยู่บ่ ฮะ
ใส่พระธาตุเบิ่งก่อนก็ได้
เอาอัน
จกเอาเลยบ่บัดนี้
อันนั้นก็ตั้งหากเนาะ
ฮะ
ขี่มันก็ตั้งหาก
เออเออ มาตัว
ได้การได้การ
ได้แล้วบ่มี ฮะ
ได้แล้ว
จกเอองสีเลยตัวนี้ แม่มันบ่อันอยู่ข้างๆน่ะไอ้แอะ
เออ โอ้หัวหน้า
โอ้
สวยเถอะวะเนี่ย
แม่ยัง
เอาแปลงมาให้เนี่ย
ว่ามันพร้อมจ้ะ เอาไว้ใส่
<laughs>
นี่ผมพายเห็นไหมเพิ่งแมนบ่ แปลงไหม
แปลง
โอ้พี่โอ้พี่
เออคิดตัวไว้
หาแนวห้องไว้เนี่ยเอา
ปัดปัดแต่งานเลยเฮ็ด เออตั้งสั่นได้ไหมให้ฟังได้นะนะ
ไม่เกี่ยว หัวหน้าสวย
ยังสวยเลยนะ โอ
มีดตัวเดียว้
นี่ก็ยังไงนะ
คือบ่ตัดให้มันแล้วเลย เออ
เอาในใส่เนี่ย
ส่วนนี้ใส่บ่ได้อันบ่นี่
แล้วแต่ตัว
โอ้อันนั้นโตมัน
เอาอันนี้ไปแห้งดีแล้วอันนี้ให้ขันอันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นเลย เดี๋ยวเทลงขั้นเลย
เออ เออแยกส่วนเลย โอ้จับเอาที่ละแผ่นละแผ่นเลยตัวนี้
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มันมาอยู่ที่หลังหมูได้อันนี้นะ มันยังหลายอยู่เนาะ
เอาไว้ตัวไต่เอาไว้ตัวถ่ายคือเก่าอันเดือทิศ
ว้าย
คืออยากให้มันอัน ออกจากนี่บ่
บอบอแล้วมันบ่กวนได้ล่ะ
ไม่ที่หามาเพิ่มแล้วเอาปันบ่
มันบ่กวนได้แหละไอ้บอย
คันบกวนก็คือเอาไว้ตัวหนึ่งคือเก่าเฮานะ
อืม
เออมีหมดได้ไหมนี่มีหมดได้ทั้งใส่
มันสิใหญ่บ่ มันสิใหญ่บ่
บ่บ่ง่ายหรอกมันง่าย
อย่าอุ้ยถอยแม่ ถอยซะก่อน
นุ่งขนุ่งส่งข้าวสารเฮ้ย
โอ้โหหัวหน้าสวยขนาดเลย
ซุ้มนี่ซุ้มเป็นโตมันบ่ในถุง
อืม
เออ
เอามาให้นั่นเฮ็ดจังไดหั่น
ไหว
เอาน้ำใส่กะละมังนั่น
เออ
แล้วก็เทจวกลงแล้วก็แกงแกงแกงมันก็ออกเป็นสินไว้สินมัน
เออ
จักแล้วได้ยิน อันลิงว่าอันเคย
นี่นี่นางพญานี่
เคยจะปิ้งว่าซั่น
นี่นางพญาเธอดินี่
โอ
นี่นะตัว้ตัวมันพาอยู่นี่
นี่บ่นางพญาเออโอ้โอ้โอ้
แมน
เคยแต่ปิ้งว่าซั่นว่ามัน
นางพญา
นี่จังไงเนาะ
เคยหนึ่งมาสู่กินหลายเทื่อ
หึ
หาหาแนวมาใส่นางพญาไปก่อนแล้วเอา
แล้ว โอ้ยก็แล้วโลดแล้วเอาไป
เอาโจกแก้วก็ได้ที่มันแห้งๆแล้วก็เอาน้ำปิด งามเลย นี่มันใส่เข้ามาหอดอยู่เลยนะ
โอ้มันก็เอาบ่ยากเนาะมันเป็นสั่นไผสั่นมันเสย อืม โอ้ผู้ใดพัดพาเจ้าเฮ็ดไอ้แอะ <laughs> เจ้าคือรู้จักเฮ็ด
อยู่ในโทรศัพท์ครับ
มืดอาจารย์อยู่
อาจารย์อยู่ติ
อาจารย์อยู่กับอาจารย์กู
<laughs> เยอะแยะเลย
เพื่อน
ให้บอกบอกดวงหน้าไหนล่ะ
ดวง ฮะ หาเนี่ยเอาไว้บ่
น้ำงามขนาดเลย
หัวน้ำทั้งเบิดเลยเด้อนี่
จงไว้จงไว้อันนึงมันบ่บัดนี้
แต่เก่าเนี่ยจง
อืมมันจังสิอยู่
อืม
ปาดแม่มันก็บ่น้อย หั่งเดียวได้บักหลายเลย อันนี้โต โตหน่อย